มาทำเมนูแรปแบบโปรตีนจัดเต็มกันค่ะ และวันนี้เป็นไส้สเต็กแซลมอนแล้วก็อะโวคาโด มาเริ่มทำกันเลย แซลมอนชิ้นสเต็กแบบนี้เราซื้อที่โลตัสนะคะ ชิ้นละประมาณ 80 กว่าบาทมั้ง ถ้ามีช่วงโปรโมชั่นก็จะถูกกว่านี้นะคะ ปรุงง่ายๆด้วยเกลือหิมาลัยและพริกไทยดำแค่นี้เลยจ้ะนำใส่หม้อทอดใช้ไฟอยู่ที่ 180 องศาทั้งหมด 10 นาที พิกัดวัตถุดิบและอุปกรณ์ต่างๆในคลิปอยู่ที่ลิงก์หน้าโปรไฟล์เหมือนเดิมนะ เสร็จแล้วอะโวคาโดนำมาบดให้ละเอียดแบบนี้เลยนะ ใครที่รู้สึกว่าทานอะโวคาโดยากลองมาทำเมนูแบบนี้ทานจะทำให้ทานง่ายขึ้น แผ่นแป้งตอร์ติยาที่ใช้เป็นของมิชชั่น ตัวนี้เป็นรส original นะจ๊ะนำอะโวคาโดบดปาดบนแผ่นแป้งได้เลย แถมในอะโวคาโดยังมีไขมันดีใยอาหาร และมีสารต้านอนุมูลอิสระสูง และอย่าลืมโรยท็อปปิ้งเป็นน้ำพริกแซลมอนไข่เค็มคลีนด้วย เพราะตัวนี้ใส่ไปยิ่งเพิ่มความอร่อย และเป็น texture กรุบๆฟินมากเวลากิน เป็นน้ำพริกสูตรคลีนที่โซเดียมต่ำไม่มันไม่ใส่ผงชูรสและสารกันเสีย เสร็จแล้วก็ทำการม้วนแผ่นแป้งแบบนี้ได้เลย เรานำแผ่นแป้งเข้าอุ่นในไมโครเวฟนิดนึงนะคะ ใช้ไฟ 800 วัตต์ 1 นาที แค่นี้ก็เสร็จพร้อมทานแล้วจ้า จะทานแบบนี้เลยหรือจะเบิ้ลด้วยผักสลัดแบบนี้ก็ฟินมากหนึ่งมื้อที่อิ่มแบบมีคุณภาพสุดๆ มีทั้งโปรตีน ไขมันดีและไฟเบอร์จัดเต็ม แถมทำง่ายเหมือนเดิม ใครชอบเมนูแบบนี้ก็อย่าลืมไปลองทำทานกันเด้อ